สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Emily Me ช่องที่จะนำสาระดีๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ครั้งนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตัวตนของชาว ESFJ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยทำแบบทดสอบหรือยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไทป์ไหนก็อย่าลืมลองไปทำแบบทดสอบใน link ข้างล่างได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆที่จะนำมาฝากกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ชาว ESFJ นะคะชื่อภาษาไทยของเขาก็คือผู้ให้คำปรึกษาและชื่อภาษาอังกฤษของเขานะคะก็คือ Counsel เราจะสามารถพบชาว ESFJ ได้ประมาณ 12% ของประชากรทั้งหมดนะคะซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ ชาว ESFJ นะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างมากและเป็นคนที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะกับความสามัคคีปรองดอง พวกเขานะคะยังให้ความสนใจในสิ่งที่ผู้อื่นมีความต้องการหรือปรารถนาเขานะคะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีเพื่อให้งานเสร็จภายในเวลาและออกมาในทางที่ถูกต้อง พวกเขาจะพยายามทำตามสัญญาและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายชอบการมีข้อสรุปในสิ่งต่างๆและการมีสภาพแวดล้อมที่รัดกุมมีระเบียบรวมไปถึงชอบสถานการณ์ที่มีการแสดงออกถึงความอบอุ่นหรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ พวกเขานะคะยกให้มิตรภาพและความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัวเป็นเรื่องที่สำคัญมีความไวต่อความรู้สึกและเป็นห่วงครอบครัวค่ะ ESFJ นะคะเป็นคนที่ให้ผู้อื่นมากกว่ารับและมักพิจารณาถึงความต้องการของผู้อื่นก่อนความต้องการส่วนตัวเสมอค่ะ และเขาเองนะคะก็ยังไม่ชอบการมีความขัดแย้งและมักเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทางอารมณ์ค่ะ ต่อมาเรามาดูความหมายที่ซ่อนอยู่ในตัวอักษร ESFJ กันเลยค่ะ สำหรับ E ตัวแรกนะคะก็ย่อมาจากคำว่า extroversion หรือ extrovert ซึ่งก็หมายถึงคนที่มีแนวโน้มในการใช้พลังงานส่วนใหญ่นะคะโฟกัสอยู่กับสิ่งแวดล้อมภายนอกและเขานะคะเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือ S จะย่อมาจากคำว่า sensing ซึ่งก็หมายถึงคนที่ใช้ประสาทสัมผัสในการรับรู้ข้อมูลมีแนวโน้มที่จะมองข้อมูลจากการดูรายละเอียดเล็กๆมากกว่าการมองเป็นภาพใหญ่ค่ะ สำหรับตัวที่ 3 นะคะก็คือ F ย่อมาจากคำว่า feeling หมายถึงคนที่มีแนวโน้มการตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึกค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือ J จะย่อมาจากคำว่า judging ซึ่งก็หมายถึงคนที่มีแนวโน้มที่จะใช้ชีวิตตามแบบแผน กติกาหรือกฎระเบียบที่ถูกกำหนดไว้ค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดแข็งของเขากันเลยค่ะสำหรับข้อแรกจุดแข็งของเขานะคะก็คือ เป็นคนที่ชอบและมุ่งมั่นในการทำเพื่อผู้อื่น สนใจในความต้องการของผู้อื่นค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะ เป็นคนที่อบอุ่น ใจดี แล้วก็ friendly ค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ เก่งในการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ด้วยค่ะ ข้อ 4 นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อ 5 นะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับบทบาทหน้าที่ และเป็นคนที่ตั้งใจทำมันให้ออกมาดีอีกด้วยค่ะ ส่วนข้อ 6 นะคะ เป็นคนที่ติดดิน และเป็นนักลงมือปฏิบัติจริง และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นคนที่เก่งในการจัดการเรื่องเงินด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดอ่อนกันเลยค่ะสำหรับจุดอ่อนข้อแรกนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่น ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ข้อ 2 นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายโทษตัวเอง ข้อ 3 ไม่ชอบความขัดแย้งหรือการทะเลาะเบาะแว้งค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ ไม่เก่งในการรับคำวิพากษ์วิจารณ์ ข้อ 5 นะคะ อาจจะหวังขอพึ่งพาผู้อื่นจากสิ่งที่ตัวเองมอบให้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คืออาจจะสนใจว่าคนรอบข้างมองว่าตัวเขาเป็นอย่างไรด้วยค่ะ สำหรับหัวข้อต่อมานะคะก็คือ ESFJ ในที่ทำงานค่ะ ชาว ESFJ นะคะจะเป็นคนที่ชอบการปฏิสัมพันธ์และพูดคุยกับผู้อื่นในที่ทำงาน เขานะคะเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทั้งยังชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอีกด้วย ESFJ นะคะจะถนัดในการทำงานที่จับต้องได้มากกว่างานที่เป็นทฤษฎี โดยที่เขานะคะจะโดดเด่นมากเมื่องานเหล่านั้นทำให้เขาได้เจอผู้คนไปพร้อมๆกันค่ะ ชาว ESFJ นะคะไม่ชอบความขัดแย้ง แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเกิดความขัดแย้งค่ะ และเขานะคะจะเสียใจได้ง่ายเมื่อเจอกับคำตำหนิ หรือปฏิกิริยาในเชิงลบจากเพื่อนร่วมงาน หากสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขารักและทุ่มเทหรือให้คุณค่ากับมันมากค่ะ ESFJ นะคะเมื่อเป็นหัวหน้า เขาก็จะเป็นหัวหน้าที่สร้างเครือข่ายได้อย่างยอดเยี่ยม เขามักจะรู้จักคนในวงกว้าง และมักจะใช้จุดนี้นะคะเป็นจุดแข็งในการสร้างความร่วมมือในการทำงาน เขานะคะจะให้ความสำคัญกับระเบียบ คุณค่า และวัฒนธรรมในองค์กรค่อนข้างมากเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างงานที่เหมาะสมกับชาว ESFJ กันเลยค่ะ ชาว ESFJ นะคะจะมีลักษณะอยู่2อย่างที่ช่วยให้เขาค้นหาอาชีพหรืองานที่เหมาะสมมากที่สุด และนั่นก็คือ การเป็นคนที่ชอบมีระเบียบและความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยมีโครงสร้างของแผนงานหรือการปฏิบัติ และเขานะคะยังชอบการสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาอีกด้วย ส่วนข้อ2นะคะก็คือความพึงพอใจส่วนมากของตัวเอง เกิดจากการที่ได้เป็นผู้ให้และชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ดังนั้นนะคะชาว ESFJ จะทำได้ดีกับงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างหรือรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดระบบ การมีกำหนดการหรือเป้าหมายของงานที่ชัดเจน นอกจากนี้นะคะยังสามารถรู้สึกมีความสุขสุดๆ ถ้าได้ทำงานเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือหรือบริการผู้อื่นอีกด้วย ดังนั้นนะคะตัวอย่างงานที่เหมาะกับเขาก็คือ งานประเภทสังคมสงเคราะห์หรือการให้คำปรึกษา ผู้บริหารระดับสูงหรือผู้จัดการ ผู้ช่วยงานธุรการ นักบัญชี ผู้ดูแลเด็ก และพยาบาลเป็นต้นค่ะสำหรับตัวอย่างอาชีพที่อาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่ค่อยได้รับความนิยมจากชาว ESFJ นะคะ ก็คือนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเมอร์ และวิศวกรเครื่องกลเป็นต้นค่ะสำหรับความรักและความสัมพันธ์ของชาว ESFJ นะคะ พวกเขาเป็นคนที่มีหัวใจอันอบอุ่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีมิตรไมตรี พวกเขานะคะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นอย่างมาก และเขานะคะเป็นคนที่มีหัวใจที่รักในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อคนรอบตัว ความสุขของพวกเขานะคะจะน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับความสุขและความสบายของคนใกล้ตัวค่ะ พวกเขาจะเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่และเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นอย่างแท้จริง นอกจากนี้นะคะยังมีความสามารถในการดึงสิ่งที่ดีที่สุดของผู้อื่นที่อยู่รอบตัวของเขาออกมาได้อีกด้วยค่ะสำหรับชาว ESFJ ในฐานะแฟนนะคะ เขาจะเป็นคนช่างดูแลเอาอกเอาใจคู่ของเขานะคะ พวกเขาจะให้ความสนใจกับการดูแลอันแสนพิเศษให้กับคนรัก และเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์อีกด้วยค่ะ เมื่อใดก็ตามนะคะที่พวกเขาพูดคำว่าฉันจะทำ ขอให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าพวกเขาจะใช้ความพยายามอย่างหนักในการทำภาระหรือหน้าที่นั้นในความสัมพันธ์ให้สำเร็จให้ได้ค่ะ ESFJ นะคะจะมีแนวโน้มที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับสถานะทางสังคมของคนรอบตัว และอยากจะรู้ว่าคนอื่นๆนะคะ คิดอย่างไรกับตัวของเขา ซึ่ง ESFJ เองนะคะก็ควรระวังไม่ให้เอาเรื่องนี้นะคะไปส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัวค่ะ เนื่องจากชาว ESFJ นะคะเป็นนักปฏิบัติที่ถนัดการลงมือทำมากกว่าการนั่งครุ่นคิดถึงเรื่องต่างๆ พวกเขานะคะจึงเก่งในการจัดการเรื่องต่างๆภายในบ้าน และยังสามารถจัดการเรื่องเงินเงินทองทองได้ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับ Natural Partner ของชาว ESFJ นะคะก็คือชาว ISFP หรือชาว INFP ค่ะ ต่อมาเรามาดูชาว ESFJ ในฐานะเพื่อนกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าครอบครัวนะคะจะต้องมาก่อนแต่เพื่อนก็เป็นสิ่งที่ชาว ESFJ ให้ความสัมพันธ์มากเช่นกันค่ะ ชาว ESFJ นะคะมักจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนในฐานะที่เป็นเพื่อนที่ให้ความจริงใจ มีมิตรไมตรีและเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ พวกเขานะคะยังใส่ใจกับเพื่อนรอบตัว ทั้งนี้นะคะเขายังมีทักษะพิเศษในการค้นหาสิ่งที่ยอดเยี่ยมในตัวของผู้อื่น และยังสามารถให้กำลังใจผู้อื่นได้ดีอีกด้วย ชาว ESFJ นะคะอาจจะมีเพื่อนสนิทมากมาย และเป็นเพื่อนที่มีบุคลิกหลากหลายรูปแบบค่ะ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูชาว ESFJ ที่มีชื่อเสียงกันเลยค่ะ คนแรกนะคะก็คือเจนนิเฟอร์โลเปส คนต่อมาบิลคลินตัน คนที่ 3 นะคะก็คือเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ และคนสุดท้ายนะคะก็คือสตีฟฮาร์วีย์ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ